ในวิดีโอวันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจคดีที่น่าสยดสยอง ที่ไม่เพียงแต่มีพยานเห็นเหตุการณ์แต่ยังถูกบันทึกไว้ ชายคนหนึ่งพรากชีวิตภรรยาของเขาต่อหน้าลูกสาวตัวน้อย ทิ้งฉากที่สะเทือนใจจนทำให้แม้แต่นักสืบที่มีประสบการณ์ ต้องตกใจ นี่คือจุดจบอันน่าสลดของชายที่มักรอดพ้นจากทุกสิ่ง เขาโกรธเกรี้ยวรุนแรงและขี้หึงไม่มีใครทำอะไร กับพฤติกรรมของเขาเป็นเวลาหลายปีทุกการระเบิดอารมณ์ และสัญญาณเตือนถูกเพิกเฉยนั่นคือสาเหตุที่ทำให้เขา มาถึงจุดนี้ภรรยาให้โอกาสสุดท้ายแก่เขา โอกาสสุดท้ายเพื่อครอบครัวขอโทษด้วย แต่มันเป็นโอกาสที่มากเกินไปชายคนนี้ฆ่าภรรยา อย่างโหดเหี้ยมขณะที่ลูกๆนั่งอยู่ในรถไม่สามารถทำอะไรได้การโจมตีเกิดขึ้นในที่สาธารณะกลางวันแสกๆต่อหน้าลูกสาวที่ตกใจกล้องบันทึกเหตุการณ์ไว้ แต่สิ่งที่เหลือจากภรรยาของเขานั้นโหดร้ายและน่าเศร้า เกินกว่าที่จะแสดงเธอเสียชีวิตเพราะผู้ชาย ที่ไม่เคยหยุดทำร้ายเธอเรื่องนี้เลวร้ายขนาดนี้ ได้อย่างไร ก่อนที่เราจะไปต่ออย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ สมัครสมาชิกเพื่อรับเรื่องราวอาชญากรรมเพิ่มเติม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่ออัปเดตคดีล่าสุด ฉันอยากรู้ว่าคุณดูจากที่ไหน drop สถานที่ของคุณ ในคอมเมนต์ด้านล่างเลยตอนนี้มาเริ่มเรื่องราวของวันนี้ จากภายนอกพวกเขาดูเหมือนครอบครัวทั่วไป ออกซาน่าอเล็กอายุ 30 ปีรักการเป็นแม่ พ่อชื่ออเล็กซานเดอร์อเล็กอายุ 31 ปี และลูกๆคือลีนาอายุ 4 ปีและซาชาอายุ 2 ปี อเล็กซานเดอร์และออกซาน่าเจอกันที่เมืองบลาตากิ ในรัสเซียปี 2014 เธอมาจากเมืองเงียบสงบชื่อซาคุลกิ ส่วนเขามาจากใจกลางเขตความสัมพันธ์ของพวกเขา เริ่มต้นทันทีเขากลายเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว ออกซาน่าอย่างรวดเร็วและไม่นานพวกเขาก็ย้ายมาอยู่ด้วยกัน ทั้งคู่แต่งงานในปี 2016 และมีลูกสาวลีนา ในช่วงปลายปีนั้น2 ปีต่อมาซาชาน้องสาวของเธอก็เกิด ออกซาน่ามักบอกเพื่อนๆว่าเธอมีความสุขแค่ไหน ที่ได้เป็นแม่เธอพูดถึงการดูแลสวนผัก และการผจญภัยกับลูกสาวซึ่งเธอเรียกว่าความสุขของสาวๆ เธอตั้งค่าโซเชียลมีเดียเป็นส่วนตัวและไม่ค่อยแชร์อะไร ในทางกลับกันอเล็กซานเดอร์มีโปรไฟล์ที่เปิดเผย แสดงว่าเขาชอบตกปลาเล่นเพนบอลและอยู่กลางแจ้ง ทั้งสองบริหารธุรกิจครอบครัวร่วมกันเป็นโรงละครหุ่น เคลื่อนที่พวกเขาแสดงในหลายที่ทั่วรัสเซีย คนที่รู้จักโครงการนี้บอกว่าออกซาน่าคือผู้สร้างตัวจริง เป็นพลังที่สร้างสรรค์มีความมุ่งมั่นและขับเคลื่อน เพื่อนและเพื่อนร่วมงานที่รู้จักเธอมานาน เคยชวนเธอไปทำงานที่เมืองยูรา ซาน แต่ออกซาน่าปฏิเสธเพราะครอบครัวมาก่อน ฉันมีลูกน้อยน่ารักสองคนแล้ว เธอกล่าว งานกับลูกสาวตัวน้อยของฉันมันยุ่งเหยิง เวลาไม่เคยพอเธอฝันที่จะย้ายไปที่ใหม่สักวัน แต่บอกเพื่อนว่าเธอมีความสุขกับที่ที่เธออยู่ เธอกล่าวว่าการเดินทางมีความเสี่ยงมาก ฉันจะรอจนกว่าลูกสาวของฉันจะโตและพึ่งตัวเองได้มากขึ้น ถึงแม้ว่าการระบาดใหญ่จะทำให้ทุกอย่างไม่แน่นอน เธอก็ยังมุ่งมั่นกับงานของเธอ ฉันต้องไม่สูญเสีย สิ่งที่สร้างมาเพื่อคิดอะไรใหม่ๆ เธอกล่าว จากภายนอกดูเหมือนครอบครัวหนุ่มสาวที่สมบูรณ์แบบ อเล็กซานเดอร์เข้ากันได้ดีกับครอบครัวของออกซาน่า ผู้คนจากทุกสาขาอาชีพหัวเราะกับการแสดงหุ่นของพวกเค แต่มีด้านมืดที่ไม่ถูกมองเห็นจนกระทั่งเธอถูกฆ่า ห้องของออกซาน่าและอเล็กซานเดอร์มักเต็มไปด้วยเสียงกรีดร้อง เพื่อนบ้านคุ้นเคยกับเสียงที่น่ากลัวแต่ก็ยังหวาดกลัว มาเรียเพื่อนบ้านคนหนึ่งเล่าด้วยสีหน้าเคร่งเครียด เขาทำร้ายเธอมากทรมานเธอและไม่ให้เธอขยับ ฉันรู้สึกแย่กับเด็กๆ แม่ของพวกเขาไม่อยู่แล้ว การนองเลือดไม่ได้เริ่มจากที่ไหนเลย อเล็กซานเดอร์โกรธมากเป็นเวลานานเขาหมกมุ่น และเต็มไปด้วยความหึงหวงคิดว่าออกซานานอกใจ ความเชื่อผิดๆนี้กลืนกินเขาแต่เขาไม่ได้เป็นแบบนั้น ตั้งแต่แรกเพื่อนของอเล็กซานเดอร์บางคนจำด้านอื่น ของเขาได้จากสมัยเรียนเอลิน่าเพื่อนร่วมชั้นเก่า กล่าวว่าพูดตามตรงฉันตกใจมาก เขากลายเป็นคนใจร้าย ได้ยังไงแต่เรจิน่าเพื่อนร่วมรุ่นแสดงด้านที่ต่างออกไป เธอบอกว่าเขามักสั่นด้วยความกลัวในโรงเรียน เราทุกคนตกใจนี่แสดงว่าเขาสามารถซ่อนด้านชั่วร้าย เมื่อมันเหมาะกับเขาได้หรือไม่ นี่ไม่ใช่การแต่งงานครั้งแรก เขาแต่งงานกับผู้หญิงชื่ออลินาเอส ในปี 2010 ทุกอย่างดูดีในตอนแรกแต่เขากลายเป็นคนโกรธง่าย เพราะเธอเจอกับลูกชายของเธอกับคนอื่นเอลิน่ากล่าวว่า เขาไม่มั่นคงโกรธง่ายและรุนแรงสามารถเริ่มทะเลาะ จากเรื่องอะไรก็ได้เธอไม่สามารถยิ้มหรือพยักหน้า ให้ผู้ชายคนอื่นได้โดยไม่ทำให้เขาหึงโกรธ การทารุณไม่ใช่แค่คำพูดแต่เป็นการสัมผัสที่รุนแรง และเจ็บปวดเขายังถูกกล่าวหาว่าทำร้ายแม่ของอลินา อาจเป็นไปได้ว่าเอลิน่าไม่เคยบอกทุกอย่างที่เขาทำ เธอบอกว่าบางความทรงจำเจ็บปวดเกินกว่าที่จะนึกถึง ในที่สุดเอลิน่าก็กล้าฟ้องหย่าเพราะเหนื่อย กับการถูกทารุณนั่นทำให้อเล็กซานเดอร์คลั่ง อเล็กรู้ว่าเอลิน่าไปคลับหลังจากเลิกกัน เขาตามหาเธอตบหน้าเธอต่อหน้าทุกคนที่งานเต้นรำ แล้วโยนเธอไปหน้ารถที่กำลังเคลื่อนเพื่อพยายามฆ่า เขาถูกตั้งข้อหาพยายามฆ่าแต่ลินาเปลี่ยนคำให้การ เพราะครอบครัวของเขากดดันอเล็กจึงพ้นข้อหา และเป็นอิสระในที่สุดเอลิน่ากล่าวว่าเขาพยายามฆ่าฉัน คดีอาญาเริ่มขึ้นแต่พ่อแม่ของเขากดดันให้ฉันถอนตัว ฉันจึงทำผู้ชายคนนี้ป่วยและใจร้ายเขาบ้า ไม่มีใครพูดถึงมันพวกเขาจะส่งเขาไปโรงพยาบาลจิตเวชหลังจากสิ่งที่เขาทำแต่เขาก็รอดมาได้ การแต่งงานกับออกซาน่าแสดงให้เห็นถึงความหึงหวง และความกลัวของเขาอเล็กซานเดอร์กล่าวขณะถูกสอบสวน ว่าเขากลัวเสมอว่าเธอนอกใจเขาโกรธที่ออกซาน่ามีเพื่อนผู้ชายเขาคิดว่าผู้ชายคนนี้จะมาเยี่ยมบ้าน ตอนกลางคืนขณะที่เขาหลับอเล็กซานเดอร์จะตรวจรอย ที่ประตูหน้าบ้านที่เขาทิ้งไว้ทุกเช้า เขาจะดูรอบๆลานเพื่อหาครั้งยางรถยนต์ และทุกเช้าออกซาน่าต้องย้ำซ้ำๆว่าเธอบริสุทธิ์ แต่ความสงสัยของเขาไม่เคยหายไปการทำร้ายร่างกาย ยิ่งแย่ลงจนออกซาน่าทนไม่ไหวเธอเลิกกับเขา และย้ายกลับไปอยู่กับพ่อแม่ดูเหมือนเธอจะเป็นอิสระ ชั่วขณะหนึ่งแต่เขายังไม่จบกับเธอ เขาขอให้เธอยกโทษให้และให้โอกาสอีกครั้ง ออกซานายอมใจอ่อนเพราะต้องการให้ลูกๆมีครอบครัวที่สมบูรณ์ เขาถูกเธอรับกลับมาลูบิโอน้องสาวของออกซาน่ากล่าวในภายหลังว่าเขาขอร้องให้เธอยกโอ เขาได้รับโอกาสสุดท้ายแต่โชคไม่ดี มันกลายเป็นโอกาสสุดท้ายจริงๆสิ่งเลวร้ายที่เขาทำกับเธอนั้นเกินคำบรรยาย นี่ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการให้เกิดกับออกซาน่าของเรา ลูบิโอกล่าวออกซานาชอบอยู่บ้าน อเล็กซานเดอร์ เป็นสามีคนแรกของเธอและพวกเขามีลูกสองคนด้วยกัน ออกซาน่าใช้ชีวิตทั้งหมดในบ้านเพื่อครอบครัว เธอทำทุกอย่างด้วยตัวเองและไม่กดดันสามี เพราะคิดว่าเขาจะเปลี่ยนเธอบอกว่าลูกสาวของเธอ ต้องการครอบครัวที่สมบูรณ์เพื่อให้ใกล้ชิดทั้งพ่อและแม่ ออกซานาย้ายกลับมาและทุกอย่างดำเนินต่อไปตามปกติ จากนั้นในวันที่ 29 กรกฎาคม 2020 ทุกอย่างเปลี่ยนไป วันนั้นเริ่มต้นเหมือนวันอื่นๆ ไม่มีวี่แววของสิ่ง ที่จะเกิดขึ้นพวกเขาพาลูกสาวคนหนึ่งไปหาหมอฟัน เพราะเธอปวดฟันแต่ในหมู่บ้านบัชกาซึ่งเป็นหมู่บ้านเล็ก ไม่มีหมอฟันครอบครัวจึงขึ้นรถและขับไปเมืองซากา ที่อยู่ใกล้ๆเพื่อรับการรักษาที่เหมาะสม ระหว่างทางพวกเขาหยุดถ่ายรูปครอบครัว ข้างที่ดินสวยงามนั่นคือตอนที่ทุกอย่างผิดพลาด ขณะอยู่ในรถออกซาน่าหยิบโทรศัพท์ออกมาทำให้อเล็กซานเดอร์โกรธเขาคิดว่ามีอะไรผิดปกติ และขอดูข้อความในโทรศัพท์ของออกซาน่า แต่เธอปฏิเสธเพราะเหนื่อยกับความกังวลของเขา อเล็กซานเดอร์โกรธจัดทันทีและหยิบมีดล่าสัตว์ จากช่องเก็บของในรถเธอถูกแทงที่หน้าอกซ้ำๆ ต่อหน้าลูกสาวทั้งสองมันน่าสยดสยอง อเล็กซานเดอร์จงใจหยุดการเสียเลือด ออกซาน่าใช้โอกาสนี้หนีออกจากรถและโซเซ ไปตามถนนแต่บาดแผลของเธอรุนแรงเกินไป และเธอล้มลงเพียงไม่กี่เมตรมีคู่สามีภรรยาสูงวัย เดินผ่านมาพอดีและเห็นเหตุการณ์พวกเขาอยู่ไกลเกิน ที่จะหยุดการโจมตีแต่ฉลาดพอที่จะบันทึก ด้วยโทรศัพท์เพื่อเป็นหลักฐานในภายหลัง อเล็กซานเดอร์ออกจากรถและเดินไปหาออกซาน่า แต่คนขับรถที่อยู่ใกล้ๆหยุดและตะโกนให้เขาหยุด แต่มันไม่ได้ผลอเล็กซานเดอร์บอกด้วยน้ำเสียงเย็นชา ว่าภรรยาของเขานอกใจและมันเป็นความผิดของเธอ เขากลับไปที่ตัวเธอและแทงเธอซ้ำๆ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในตอนกลางวันต่อหน้าพยาน และลูกสาวทั้งสองที่หวาดกลัวเมื่อลีนาลูกสาวคนโต เห็นสิ่งที่เกิดกับแม่เธอกรีดร้องและวิ่งออกจากรถ ไปหาแม่แต่อเล็กซานเดอร์ตะโกนให้เธอหยุด เธอไม่ควรเห็นสิ่งที่เขาทำกับแม่ของเธอ เขาตะโกนใส่คู่สามีภรรยาสูงวัยช่วยดูแลเธอด้วย และผลักเธอไปหาพวกเขาจากนั้นเขากลับไปที่รถ หยิบขวดน้ำและเริ่มล้างมือและมีดเพื่อกำจัดเลือด หลังจากนั้นเขาวิ่งเข้าไปในป่าเพื่อซ่อนอาวุธ เมื่อเขากลับมาอะไรบางอย่างเปลี่ยนไปอีกครั้ง แค่เห็นร่างที่ไร้ชีวิตและแตกสลายของออกซาน่า ยังไม่พออเล็กซานเดอร์กลับไปที่รถหยิบมีดพก แล้วเดินไปที่ร่างของภรรยาเขากรีดคอเธอ และแทงเธออีกหลายครั้งจริงๆแล้วมันมากเกินไป สียองร้องไห้ของลูกสาวได้ยินในเทปที่พยานบันทึก เสียงหลังกล้องกล่าวว่าแค่นี้ร่างไร้วิญญาณ อเล็กซานเดอร์ไม่ขัดขืนเมื่อตำรวจมาถึง เขายอมจำนนอย่างเงียบๆโดยไม่พูดอะไร ในตอนแรกเขาไม่พูดอะไรระหว่างการสอบสวน แต่ไม่นานเรื่องราวของเขาเปลี่ยนไป ว่ากันว่าเขาได้ยินเสียงกระซิบเขาอ้างว่า เขามีอาการป่วยทางจิตอเล็กซานเดอร์บอกผู้พิพากษา ในศาลว่าเธอบอกฉันว่าเธอนอกใจกับเพื่อนสนิท ฉันโกรธมากเพราะเรื่องนั้นฉันไม่แน่ใจ ว่าทำไมฉันถึงตีเธอหลายครั้งหรือฆ่าเธอได้อย่างไร ฉันยอมรับว่าฉันผิดฉันไม่ต่อสู้กับตำรวจ นั่นคือสิ่งที่ฉันยอมรับศาลตัดสินว่า อเล็กซานเดอร์ฆ่าออกซาน่าอย่างโหดร้าย และต่อหน้าลูกสาวทำให้พวกเขาเจ็บปวดทางจิตใจ อย่างทนไม่ได้อย่างไรก็ตามผู้พิพากษากล่าวว่า เขากระทำการขณะเสียสติอเล็กซานเดอร์ถูกระบุ ว่ามีความผิดปกติทางจิตระยะยาวซึ่งตามศาลทำให้เขาไม่สามารถเข้าใจสิ่งที่ทำก่อนและหลังการฆาตกรรม แทนที่จะถูกจำคุกเขาถูกส่งไปยังสถานบำบัดจิตเวชที่ปลอดภัยเพื่อรับการรักษาโดยไม่สมัครใจ แพทย์จะตรวจสุขภาพของเขาทุก 6 เดือน และแจ้งศาลว่าเขาควรถูกกักตัวต่อหรือปล่อยตัว แต่ครอบครัวของออกซาน่าโกรธมากกับคำตัดสิน พี่ชายของออกซาน่ากล่าวว่าฉันไม่เห็นด้วยกับคำตัดสิน แน่นอนคนที่ฆ่าคนต้องรับโทษฉันคิดว่าเขาสบายดี ฉันรู้จักเขาดีแม่ของออกซาน่าอลีนา สาบาน ว่าจะคัดค้านคำตัดสินเธอคิดว่า อเล็กซานเดอร์ หลอกระบบเขาทำได้ดีนั่นคือสิ่งที่ฉันคิด ฉันไม่เชื่อเขาฉันคิดว่าเขาวางแผนทุกอย่างล่วงหน้า ถึงแม้ว่าเขาจะบอกว่าไม่ได้ตั้งใจเขาตั้งใจ ทำให้เธอโกรธเธอกล่าวอลินากล่าวว่า ออกซาน่าพร้อมที่จะทิ้งสามีแต่เธอไม่ทำ เพราะห่วงลูกสาวพวกเขาจะโตขึ้นโดยไม่มีแม่ ในท้ายที่สุดเธอบอกว่าเธอไม่ต้องการให้พวกเขา โตโดยไม่มีพ่อลูบิโอน้องสาวของออกซาน่า กล่าวว่าเธอไม่ได้นอกใจเขาแล้วเธอจะทำเมื่อไหร่ เธออยู่กับลูกตลอดเวลาเขาควบคุมเธอมาก เขาคิดว่ามีการทรยศทุกหนแห่งถึงแม้ว่าออกซาน่าจะไม่ใช่คนที่ทรยศผู้อื่นเธอต้องการปกป้องครอบครัว แต่ล้มเหลวลูกสาวของออกซาน่าและอเล็กซานเดอร์ ตอนนี้ถูกเลี้ยงดูโดยคุณยายวันนั้นพวกเขาสูญเสีย ทั้งพ่อและแม่ซึ่งน่าเศร้ามาก ขอบคุณที่รับชมหากเรื่องราวนี้ทำให้คุณสะเทือนใจ โปรดใช้เวลาสักครู่กดไลค์วิดีโอสมัครสมาชิก เพื่อรับเนื้อหาอาชญากรรมเพิ่มเติมและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดการอัปเดตฉันอยากรู้ความคิดของคุณ ในคอมเมนต์ด้านล่างจนกว่าจะถึงครั้งหน้า ดูแลตัวเองให้ปลอดภัยแล้วเจอกันในวิดีโอหน้า